นี่พวกนายที่เราไปอบรมสวนพฤกษศาสตร์อะเกี่ยวกับการ สำรวจพันไม้ ครูให้ไป สำรวจพันไม้ ครูให้ใบงานพวกเรามาทำด้วยแหละ เนี่ย ไปพวกเราไปสำรวจพันไม้กัน
ใช่ใช่เรากำลังจะปรึกษานายอยู่พอดีเลย
เราน่าจะสำรวจที่หมู่บ้านของพวกเราก่อนนะ เพราะที่หมู่บ้านของพวกเรามีพันไม้หลากหลาย นู่นดูใบไม้นู่นสวยจังเลย
พวกเราไปกันดีกว่า
ไอ้กันนี่ใบเลยอ่ะ มีลายด้วย
สวยจังเลย ใบนี้ก็สวยนะ
สวยทุกใบ อันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรนะ
ใบต้นเพกาไง
อ๋อ
มีลายด้วยสวยจังเลย อ้าวนี่ใบอะไรอ่ะ ใบสัก ใบ
อืม ใบอะไรอะสวยจังเลย
เอ๊ะลายมันสวยจัง ความสวยของมันทำอะไรได้มั่ง
อ๋อ ในชุมชนของเรามีกลุ่ม เอา
ใบไม้
เอาใบไม้ไปทำผ้าพิมพ์ลาย
เออ
เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
ไปกันเลยค่ะ เราก็เคยเห็นนะเนี่ย
นี่ให้กลุ่มวิสาหกิจตลาดคลองเต่าที่เราพูดถึง ไปข้างในกันเลย สวัสดีครับป้าปุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้จะเป็นใบพีกา มันจะได้เป็นสีเหลือง
จะให้เป็น
ใบนี้ทำได้ไหมครับ
ใบนี้ค่ะ ใบนี้ทำได้ค่ะ ใบนี้สวยมากเลย มันจะเป็นใบสัก มันจะออกเป็นสีชมพู ออกเป็นสีม่วง ทีนี้เราจะมาสาธิต วิธีการทำผ้าหลักๆแล้วนะคะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ อุปกรณ์ก็คือมีเบกกิ้งโซดา มีน้ำส้มสายชู แล้วก็มีสารส้ม วิธีการทำเราก็คือว่าเราเอาน้ำส้มสายชูมา1ต่อ1ต่อ1ก็คือน้ำส้มสายชู1ลิตรสารส้ม1ขีด แล้วก็เบกกิ้งโซดา1ขีด แล้วก็พอเราชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตวง ใส่ในถัง แล้วก็กวน ให้เข้ากัน พอกวนเข้ากันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เตรียมผ้า ที่เราจะทำ เนี่ยค่ะปุ๊บเราพาไปแช่ในน้ำสัก ประมาณ10 นาที แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็คือเมื่อกี้เราไปหาใบไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หลักๆแล้วเราก็มีเขาเรียกเขาที่ซีนอาหาร มีเป็นพวกไม้ แล้วก็มีผ้ายางดำนี่นะคะวิธีการทำอันนี้เราแช่ไว้เรียบร้อยแล้วครบ10 นาที เราก็บิด ให้หมาดๆพอหมาดๆนะคะแล้วก็เราก็ดู ตรงไหนที่เป็นด้านหน้า เราก็ วางเกอะไรแบบนี้ค่ะมันจะออกสีไม่เหมือนกันแต่มันจะหลักๆแล้วจะเป็นสีชมพูปุ๊บเหมือนเราต้องการลายแบบไหนเราก็วาง ไปได้เลยนะคะ ปุ๊บไอตัวนี้ใบเพกาตัวนี้นี่จะได้เป็นสีเหลือง เราต้องเด็ดนะคะปุ๊บถ้าสมมุติเราตั้งทั้งก้านแบบนี้เวลาม้วนมันจะแข็งเราจะม้วนยากเราชอบลายแบบไหนเราก็ตั้ง ได้เลยค่ะ เราชอบลายมากๆเราก็ใส่ไปเราชอบลายน้อยๆเราก็ใส่น้อยๆพอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้อุปกรณ์ปุ๊บเราผ้ายางนะคะ มาคลุม พอคลุมเสร็จแล้วเราเอาไม้ นี่ม้วนเวลาม้วนนะคะได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็เข้าที่นึ่งเลยอันนี้เราเตรียมน้ำคือน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเป็นผ้าบางนี่เรานึ่งประมาณ1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเป็นผ้าหนาเราจะนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง
ว้าว ใบไม้ในชุมชนของเราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่สวยมากเลย